เอ้ย เสียงมาก่อนนะคะ ไอ้ ได้ยินเสียงมาก่อนนะคะ จะเป็นใครเอ่ย ปื๊บปื๊บ สวัสดีค่ะ พบ กันอีกแล้วนะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
วันนี้ค่ะจะจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Barcelona ค่ะ จะจะเปิดให้กับ เอฟ ซี นะคะ คุณโอปอ นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ชวบ นี่ ชืบ เข้ามาแล้วนะคะ ฟืบ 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 ชืบ ชวบ มาลุ้นนะคะ ชืบ
It sound right, boy.
อ่า ส่องโรมาริโอนะคะ พี่โรมาริโอ ปึ๊บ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  ไป เราไปกดกันเลยนะคะ ปึ๊บ ยังไง เอ้ย ข้ามเลยค่ะ ชวบ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ อ่ะ ส่องพี่โรนัลดินโญ่นะคะ
It sound right, boy.
ชึบ นี่ เพื่อคุณอมปอนะคะ เจนจะทำให้เต็มที่นะคะ ชุบ เดี๋ยวเราไปกดกันเลยค่ะ ยังไง เอ้ย ข้ามค่ะ ชวับ ปึ๊บ
It sound right, boy.
อืม ปึ๊บ พี่โรมาริโอนะคะ ปึ๊บ อืม สองพี่ฮาร์แลนด์นะคะ ปึ๊บ จะมาไหมเอ่ยรอบนี้ ไปกดกันเลยค่ะ
It sound right, boy.
เอ้ย ชมพูเอ๋ย รอบนี้ก็ยังไม่มานะคะ ชวับ ชวับ ปึ๊บ โรมาริโอ โรนัลดินโญ่นะคะ รัวขนาดนี้ไม่มาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ กดเลย เอ้
It sound right, boy.
ยแป้วแวว ข้ามค่ะ ปึ๊บ ชึบ ชวาบ ฮาเลน ชวาบ นี่
It sound right, boy.
ยังไงคะ ยังไง มามา เอ้ย เสียงมาก่อนนะคะ ไอ้ ได้ยินเสียงมาก่อนนะคะ จะเป็นใครเอ่ย ปืบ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 โอ้ย โรนัลดินโญ่ค่ะ เฮ้ย พี่โรนัลดินโญ่มาแล้วนะคะ คุณโอมปอ ตึง ลุ้นนะคะ ลุ้นใจเต้นตุบตุบ ตุบตุบตับตับ มา ไปต่อกันเลยค่ะ ปึ๊บ เมื่อกี้ได้พี่โรนัลดินโญ่เราก็ต้องมาส่องนะคะ เผื่อพี่แกจะพาเพื่อนมานะคะ ชื่อปื๊บปื๊บ อ่า โรมาริโอเป๊ปต้องมาแล้วนะคะ ปึ๊บ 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 มาพี่เป๊ปมา เป๊ปทีนอ่าไม่ใช่นะคะ พี่เป๊ปหรือเปล่า เอ้ย ข้ามค่ะ ปึ๊บ ชวบ อืม
It sound right, boy.
โรมาริโอค่ะ โรมาริโอ โรมาริโอหรือพี่เป๊ปก็ได้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชวบ ไปกดกันเลยค่ะ
It sound right, boy.
ยังไง แป้วแวว ข้ามค่ะ ปึ๊บ สามร้อยทองสุดท้ายนะคะ คุณอมปอ เจนจะทำให้เต็มที่นะคะ สามร้อยทองสุดท้าย จะเป็นไผเอ้ย ใครจะมา ฟึบ โรมาริโอ มาแล้วกัน เป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ นี่ ใจเจนก็อยากเปิดให้ได้ทุกคนเลยนะคะ
It sound right, boy.
แปว ข้ามค่ะ สองร้อยทองสุดท้าย ชิบป๊าบ เฮ้ย จะส่องใครดีคะเนี่ย มือเริ่มสั่นไปหมดแล้วนะคะ ปึ๊บ ชืบ สองร้อยทองสุดท้าย เจนไม่รีบนะคะ เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ
It sound right, boy.
ป๊าบป๊าบป๊าบชวบ ไปกดกันเลยค่ะ เอ้ย สีชมพูนะ นะจ๊ะ ร้อยทองสุดท้ายนะคะ ร้อยทองสุดท้ายแล้วนะคะ
It sound right, boy.
มา ชวบ มา กดเลยค่ะ ปึ๊บ ร้อยทองสุดท้าย แป้วแวว ข้ามเลยค่ะ เจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจนเปิดให้ เอฟ ซี คุณอมปอนะคะ ได้พี่โรนัลดินโญ่นะคะ ค่ะ ส่วนพี่เป๊ปกับพี่โรมาริโอไม่มานะคะ ค่ะ วันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆ
It sound right, boy.
กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย